ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่คือรายการ GRG Gamer Review Gaming นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราไม่ได้มารีวิวเกมนะครับ เราจะมาพูดถึงรายการของผมเองนะครับ คือมีปัญหาอยู่ก็คือว่ามีรายการชื่อคล้ายๆ หรือเหมือนกับรายการของผมนะครับ คือชื่อ GRG เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะย่อมาจากอย่างอื่นแทนนะครับ คือรายการของเราจะย่อมาจาก Gamer Review Gaming นะครับ ครับจำไว้ดี Gamer Review Gaming นะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างอย่างนึงครับ ชื่อรายการนี้ครับ G จะมีจุดนะครับ ระหว่าง G R แล้วก็ G นะครับ คือต้อง G R G นะครับสำหรับรายการที่ชื่อ GRG เหมือนกันนะครับ รายการอื่นจะไม่มีจุดนะครับ จะชื่อ GRG ไปเลยนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้เพื่อทำมาเพื่อความเข้าใจนะครับ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อรายการในอนาคตนะครับ สิ่งนี้ต้องดูต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ ต้องดูความแตกต่างนะครับ จะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ